พระอภัยมณีตอนที่เก้าสิบห้าต่อ พระมังคลาว่าเจ้าคุณการุณรักษ์จะหาญหักเอาแต่ได้ขอไต่ถาม ด้วยเพราะเขาเอามาใช้ในสงครามจะมีความน้อยใจไม่ได้การ แกว่าช่างมันเป็นไรเหมือนไม้สัก เอามาจากกลึงเกลาใช่เผาผลาญ ทำไมกับเครื่องสะเก็ดสำเร็จการ เอาพระขวาน ผ่าใส่คงไม่โชน จะไปนั่งเกรงใจทำไมหวาเราย้ายท่าให้เหมือนเช่นเขาเล่นโขน การนินทาอย่าปารมเหมือนตมโคลน ผิดก็จอลงในน้ำมันร่ำไป พระมังคลาว่าเขาช่วยเป่าปัด ปรนนิบัติหยูกยาได้อาศัย แต่พอโรคบางเบาบรรเทาใจ จึงจะให้เขาพาพระงางาม บาทหลวงด่าว่าอุเมแม้พูดแก้ไข จะเอาไว้ทำกรรมไอ้ซำสาม จนโรคไม่รู้ส่างเพราะนางงาม จนเสียความย่อยยับอัปลา เพราะอีนี่มิหนำตัวตัวซ้ำเจ็บ ยังจะเก็บเอาไว้ กรอล่อตัณหา ใครขืนคว่ำจำใจให้เอามา นั่งลอยหน้าดัดจริตทำปิดบัง ชะนางแม่รักดูหวาวนั่งเฝ้าผัว มาเปียปัวจนมันยุ่งออกนุงหนักนุงถัง มึงจะคิดอย่างไรจะใคร่ฟังหรือจะนั่งอ่อนคอเพราะคลอเคลีย ไม่ห่างผัวตัวนางมิ่งมเหสี ไปบุรีเสียเถิดหวาอย่าให้เสีย ที่การทัพคับใจเหมือนไฟเลียมันเป็นเมียเขาก็รู้อยู่ทุกคน ที่เจ็บปวดรวดร้าวลงคราวนี้ มเหสีหรือไม่ใช่มันให้ผล ถ้าแม้นขืนอยู่กับเมียจะเสียคนคงจะป่นปี้ไป ไหนจะคลาย ถึงมดหมดที่จะมารักษาเจ้า มันก็เปล่าเสียยาพาชิบหาย มึงอย่าทำเกเรเพทุบาย คิดผันผายเอาไปส่งลงเพตรา พรุ่งนี้เช้ากูจะยกทัพบกก่อน ไม่เจ็บร้อนหรือกระไรไฉนหว่า แต่ทุกทนได้ยากลำบากมา ก็หมายว่าจะมาตีบุรีคืน มึงก็มาเจ็บไข้ให้ลำบาก กูเหนื่อยยากเต็มประดาหรือฝ่าฝืน พอหมายมึงเป็นที่หวังได้ยั่งยืนจะได้คืนเมืองลังกาของตายาย แกด่าพลางทั้งลุกไปจากห้อง พอแสงทอง จวน พอแสงทองจวนจะสางสว่างฉาย แกเที่ยวเดินเสือกสนกระวนกระวาย เรียกไพร่นายแสกยาพลากร กับสองเท้าเข้ามาปรึกษาสั่งดูกำลังทวยหาญชาญสมร เป็นทัพหน้าพาพหลพลนิกรเข้ารานรอนตีปากน้ำที่สำคัญ อันตัวกูจะกำกับเป็นทัพหลวงจะคอยล่วงดับร้อนคิดผ่อนผัน แล้วได้ทีตี กลมระดมกัน เอาให้มันแตกพ่ายกระจายพัง ฝ่ายโฉมยงองค์พระมังคลาราชไม่ใส่ญาตินึกในพระทัยหวัง เห็นวุ่นวายฟั่นเฟือนเหลือกำลังไม่ยับยั้งตึกตาละอาจริง แกคิดเห็นแต่จะได้เพราะใจโลภความละโมบเต็มที่ดั่งผีสิง แต่เอาคนมาลำบากเป็นทากปลิง เที่ยวก่อนนิ่งล้มตายเสียหายพัน แกยังขืนวุ่นวายจะไปรบ เขาสมทบทุกประเทศทั่วเขตขัน ตั้งแต่ไปรบรุกเข้าบุกบัน แทบชีวันจะไม่รอดตลอดมา แต่ครั้งนี้มิไปให้ได้ยากแสนลำบากชีวังจะสังขา จึงต้องทำป่วยเจ็บเป็นเหน็บชาแกก็ด่ามากมายหลายประการ แม้จะไปรบสู้เป็นทูระไม่ชนะเขาจริงหนาเหมือนว่าขาน ถึงแกด่าก็ต้องรับอัปมานดีกว่าการจะไปตายวายชีวง พระตึกตองต้องครางเหมือนอย่างใคร่ บาทหลวงไปด่าเปรี้ยงแทบเสียงหลง เป็นกระไรไข้พิษจะปิดวง กอดอนงไว้สิหว่าไอ้บ้ากาม แกเคืองขุนหุนหันให้หมั่นไส้ แต่นี่ไปแสนเกลียดขี้เกียจถาม พลางลุกออกจากประตูแล้วดูยาม ยังอีกสามนาทีจะสี่โมง แกเร่งเรียกพวกพพวกพหลพลรบมาสมทบทัพชวาด่าขโมง เอิกเกริกฤกษ์ดีจะสี่โมง ยิงปืนโผงผางผึงเสียงตึงตัง เดินกระบวนถ้วนทั่วตัวทหาร ก้องสะท้านเต็มประดาทัพหน้าหลัง ออกจากเขาเจ้าประจันสนั่นดังบาทหลวงนั่งบนรถบทจร สารถีตีม้าอาชาชาติเผ่นผงาดรีบออกนอกสิงขร กระบวนบกยกอ้อมล้อมนคร พลนิกรนับแสนแน่นอนันต์ ถือปืนตับคาบชุดอาวุธพร้อมเข้าแวดล้อมรบสู้เป็นคู่ขัน พวกที่ถือแหลนหลาวทั้งเกาทัณฑ์เหน็บกริชสั้นหอกซัดเดินอัดแอ จะกล่าวฝ่ายใดด่านเมืองปากน้ำ คนประจำเรียงรายชายกระแส เห็นข้าศึกยัดเยียด เห็นข้าศึกเยียดยัดมาอัดแอไปทูลแก่จอมนรินทร์ปิ่นประชา ปางพระศรีสุวรรณวงศ์ดำรงภพขจรรบเรืองฤทธิ์ทุกทิศา ครั้นทราบข่าวข้าศึกพระตึกตา พลางปรึกษาพระเจ้าหลานในว่านเครือ ว่าบัดนี้ข้าศึกกับพึกหาญล้อมปราการรอบรายทั้งใต้เหนือ พระสั่งให้นายทัพสำหรับเรือขึ้นมาเจือทัพบกจะยกไป แล้วตรัสกับหนอนรินทร์สินสมุทรเจ้ารีบรุดออกทางท่าชลาลัย สุสาครต้นพหลสกลไกรยกออกไปทางบกวกถึงกัน หัสชัยไปตั้งอยู่ข้างเหนือ เอาคนเจือนายไพร่รีบผายผัน วลายุดาวายุพัดหัสกันทั้งสามนั้นออกไปอยู่บูรพา อันตัวเราเล่าจะไปข้างทักษิณพร้อมกันสิ้นเผ่าพงศ์พระวงศา แล้วตรัสถามครูพักจักรา ว่าท่านอาจารย์เจ้าช่วยเป่ามนต์ตามวิธีที่ได้รู้ดูกำกับ จงแต่งทัพไว้ให้ทั่วตัวพหล จงประสิทธิ์ฤทธิเดชข้างเวทมนต์ให้คงทนแคล้วคลาดซึ่งศาสตรา ฝ่ายอาจารย์ผู้ชำนาญทางกสิณเอาขมิ้นมาเสกลงเลขผา แจกไปทั่วตัวคนเป่ามนตราตามตำราที่ได้ดู ตามตำราที่ได้รู้ทั้งอยู่คง แล้วว่าท้าวเจ้าแผ่นดินปิ่นพิภพ ออกจะรบโดยหวังอย่างประสงค์ คงมีชัยอานุภาพปราบณรงค์ ดังพระองค์คิดไว้คงได้การ ต่อสองโมงฤกษ์ดีกีฑาทัพออกคอยรับข้าศึกที่ฮึกหาญ จัดพหลพลขันประจันบานออกข้างด่าน หรดีจะมีชัย จะกล่าวถึงมังคลานราราช นึกถึงบาทหลวงด่าไม่ปราศรัย จึงจัดแจงแต่งพลสกลไกรยกตามไปโดยพลันมิทันนาน แต่จำเป็นจำใจไปด้วยแค้น แกด่าแสนเจ็บอายหลายสถาน ครั้นมิไปเล่าก็ได้เป็นอาจารย์ จะเดือดดาลสักเท่าไรในอุรา ต้องนิ่งไว้ในจิตถึงผิดชอบ ตามระบอบกลัวจะขาดศาสนา ต้องยกทัพดับความตามออกมาพอสุริยาเย็นคล้ำในอัมพร เดินกระบวนถ้วนทั่วตัวทหารออกจากด่านเชิงชวากปากสิงขร ฝูงกระทิงมหิงสาในป่าดอนเที่ยวสัญจรในเวลาเมื่อสายัณห์ เดือนกระจ่างกลางฟ้าเวหาห้องจิ้งหรีดร้องเรไรในไพศาล ละหลิ่งแล่แม่ม่ายในอลานกระต่ายพันเผนโผนโจรทะยาน พยัคฆ์ย่องมองเมียงเคียงขยับกระโจนจับเป็นภักษาด้วยกล้าหาญ ปะปีเปรี้ยงเสียงร้องก้องกังวานทั้งฝูงฝานโลดไล่ริมชายดง พระเร่งทัพขับพหลพลแสนอเนกแน่นมาในป่าพนาละหง ทหารแห่เกณฑ์หัตถ์จตุรงค์ออกจากแดออกจากดงแดนเขาเจ้าประจัน ถึงทุ่งกว้างทางตรงวงเข้าด่าน เสียงประสานพวกพหลพลขัน ฟ้ากระจ่างแจ่มแจ้งด้วยแสงจันทร์แลเห็นท่านสังฆราชเดินนาดไกล ถือกระบี่ตรวจพลพหลหาญดูอาการชุลมุนวุ่นใจหายกับสองท้าวพ่อตาเสนานาย เที่ยวเดินรายล้อมรอบเขากำแพง พระมังคลาพากันเข้าบรรจบ พลรบทวยหาญชานกำแหงพอสังฆราชแลไปเห็นไฟแดงยังนึกแคลงทัพใครที่ไหนมา ครั้นเห็นพระมังคลาสานุศิษย์ที่แค้นจิตหายพลันกับหรรษา เดินออกมาจูงหัตถ์กษัตราแล้วถามว่าเอ็งหายสบายบาน ยกพหลพลไพร่มาในค่ำช่วยกันทำศึกสิหวาดังว่าขาน คงสมคิดศิษย์หายใจกูบาล ดูอาการท้าวทั้งสองก็ว่องไว มิเสียทีดีครันในการศึกเห็นตรองตึกรู้ตำราอัชฌาสัย ถึงเป็นแขกดูมันคล่องทำนองในเห็นจะได้สิงหนไม่พ้นเรา แล้วโลกเองเล่าก็หายสบายจิตสมความคิดจริงแล้วเมืองพอพึ่งเขา คงจะได้เขตแคว้นแดนของเราอย่าโศกเศร้าไปเลยหว่าทั้งข้าไทย อันลังกาฝาหรั่งในครั้งนี้จะเป็นที่เปรมปราได้อาศัย คิดจำกัดสัตว์บาปปราบพวกไทย จับเสียให้สิ้นวงศ์พงศ์ประยูร ให้สมแค้นที่มันทำกูช้ำชอก กูจะหลอกจับกินให้สิ้นสูญ เอาให้หมดญาติวงศ์พงศ์ประยูร ให้มันสูญอย่าให้เหลือไร้เยื่อใย พรุ่งนี้เช้ากูจะเข้าแหกเอาด่าน สำเร็จการจับมันมาอย่าปราศรัย ปล่อยเสียเกาะจีนตั๋งช่างเป็นไร ให้มันไปอยู่กับท้าวเจ้าละมาน กูจะตั้งลังกาให้ผาสุก จะดับทุกข์เอาให้เปรมเกษมศานต์ แล้วชวนพระมังคลาพิชาชาญ กินไชยบาลเหล้าเข้มปเต็มตึง แล้วเข้านอนด้วยกันหมดเอารถล้อม มีผ้าอ้อมวงม่านเพดานขึง ให้ตีเกราะเคาะระฆังเสียงดังอึง กลองกระดึงตีลั่นสนั่นไป ฝ่ายพวกพลบนปราการชานสมุทรอุตลุดเรียกกันเสียงหวั่นไหว ถืออาวุธนับหมื่นทั้งปืนไฟ ทั้งหน้าไม้เสโลอีกโตมร พลดั้งคั่งคับก็นับแสน อีกโล่แพนจัดเป็นคู่ธนูศร ทั้งแหลนหลาวยาวสั้นครานรอน อัสดรม้ารถคด คดคชา ล้วนธงเทียวเขียวแดงแสงสลับ กระบวนทัพดาบเชลยเคยอาสา ฝ่ายตัวท่านครูพักจักรา นั่งบูชาเทพไทยในไตรตึง พลีกรรมทำศาลาอ่านพระเวท ตามไสยเพท เสาศาลเพดานขึง แล้วครูเฒ่าห้ามไพร่อย่าให้อึง กว่าจะถึงฤกษ์พาเวลาดี ปางพระจอมนครินทร์ปิดกษัตริย์ องค์การตัดแก่เสนาบดีศรี สุดแท้แต่ฤกษ์พาเวลาดี จึงค่อยคลี่โยธาพลากร ฝ่ายครูพลักจักราพิชาฉลาด ครั้นภานุมาศแย้มเยี่ยมเหลี่ยมสิงขร เกือบจะสว่างรังสีระวีวร ปักษาจรจากรังร้องวังเวง เสียงตุเหว่าเร่าเร่งพระสุริชาย ออกบินรายเสียงเพราะดูเหมาะเหม็ง ไก่กระชั้นขันดังเสียงวังเวง ก้องบรรเลงแข่งขานประสานกัน พออุทัยไตรตัดจำรัสแสง สว่างแจ้งในนภาทางสวรรค์ ส่วนครูเฒ่าเข้าที่พิธีพลัน เสกน้ำมันทางกสิณอภิญญา แล้วเรียกพล แล้วเรียกพวกพลไพร่จะไปรบ มาสมทบแจกทั่วตัวทหาร มาพร้อมถ้วนทุกทัพรับประทาน พระอาจารย์พรหมพรำประน้ำมนต์ พอฤกษ์ดีตีคล้องพร้อมกองทัพ ให้โห่รับสามคราโกลาหล ยกเขยื้อนแสนยา พลาหน ออกเกลื่อนกล่นเกณฑ์หัตถ์จตุรงค์ จะกล่าวฝ่ายพระพระฝรั่งสังฆราชจึงให้คาดกลองศึกนึกประสงค์ เรียกทหารเคยประจนรณรงค์ให้โบกธงตามตำแหน่งแจ้งคดี ฝ่ายปลัดหัสเกณฑ์ก็ตรวจทัพ ออกข้างทัพพร้อมบรรดากลาสี ทั้งสองท้าวเจ้าชวาเสนาบดี มาอยู่ที่พร้อมกันดังสัญญา บาทหลวงสั่งแต่บรรดาโยธาหารให้เตรียมการนับหมื่นถือปืนผา แล้วเรียกพวกหัสกันวิลันดา แขกชวาหอกคู่ทุกหมู่กอง พวกทหารเขนโล่เมืองโกไสสองท้าวไทยขี่ม้าพาพยอง เป็นทัพหน้าเดินตรวจทุกหมวดกองตามทำนองแขกชวาเคยลาวี บาทหลวงเฒ่าถือกระบี่ขึ้นขี่รถ ที่ชั้นรถมีเสนาเป็นสารถี ใส่หมวกทองลงยาราชาวดี ฝังมณีนวรัตน์จำรัสเรือง ใส่เสื้อสีตากุ้งดูรุ่งร่วง ปักดอกดวงไหมทองละอองเหลือง คาดเข็มขัดเพชรพราวเหมือนเจ้าเมือง อร่ามเรืองกลุ่งกริ่งอิงพอดู ฝ่ายองค์พระมังคลานราราชนึกประหลาดในจิตคิดอดสู ดูตกแต่งเกินตัวเจียวขัวครู จะออกสู้ข้าศึกเห็นฮึกครัน แล้วขึ้นม้าตามหลังสั่งทหารให้เตรียมการตัดรอนคิดผ่อนผัน เห็นเสียทีหนีไปเขาเจ้าประจันจงบอกกันให้ทั่วทุกตัวคน อย่าให้ข้าศึกอ้อมเข้าล้อมหลังฉวยพลาดพลั้งกูก็เห็นไม่เป็นผล คิดอุบายถ่ายเทด้วยเล่ห์กลจงแต่งคนใช้ชิดไว้ติดตาม พอฤกษ์ดีตีระฆังให้ตั้งโห่ สำเนียงโกลาก้องท้องสนาม เดินทหารชาญณรงค์เข้าสงคราม ยิงปืนหามแล่นดังเสียงตังตึง ทหารหน้า กล้ารบสมทบทัพ ปล่อยปืนตับพร้อมพรั่งเสียงผางผึง พวกทัพไทยได้ทีตีตะบึง ไล่ทะลึ่งหักหาญเข้าลานรอน ฝรั่งรับขับพหลพลรบ เร่งสมทบนายทหารจานสมร ออกข้างทัพจับกุมตะลุมบอน เข้าฟันฟอนไตกราดดาษดา พวกทัพแขกกลับกรอกพุ่งหอกคู่ เป็นหมู่หมู่แน่นรายทั้งซ้ายขวา ฝ่ายสองเท้าต้อนพหลพลชวาเป็นทัพหน้าหักโหมเข้าโรมรัน ฝ่ายองค์พระมังคลาปรีชาเฉลิมค่อยเพิ่มเติมทัพพหลพลขัน บาทหลวงต้อนพวกอังกฤษเข้าติดพันยิงปืนสั้นพร้อมเพรียงเรียงกันไป ถูกพหลพลไทยก็ไม่เข้าพลางโห่เร้าพร้อมกันเสียงหวั่นไหว พวกฝรั่งตั้งพันแต่บรรลัยพลไพร่บางเบาบรรเทาลง บาทหลวงแค้นแน่นในใจสลดระทวยระทดเสียเชิงละเริงหลง จะได้ใครเข้าผจญรณรงค์มันคงทนเต็มประดา ฆ่ามิตาย จำจะต้องถอยทัพไปยับยั้ง ที่ริมฝั่งสาชนคิดขวนขวาย พิเคราะห์ดูแยบยลกลอุบาย ทั้งไพร่นายบอกกันไปอย่าได้อึง ต่อเวลาค่ำคล้อยจะถอยทัพ เร่งกำชับคนผู้ให้รู้ถึง ตามบังคับบัญชาอย่าให้อึง แม้นรู้ถึงภัยรีมิเป็นการ ฝ่ายพระศรีสุวรรณวงศ์พงศ์กษัตริย์ องค์การตรัสปรึกษาบรรดาหลานกับท่านครูจักราพิชาชาญ จะคิดอ่านเอาชัยฉันใดดี